สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าช่วงบ่ายนี้เนี่ยราคาทองในตอนนี้ยังจะขึ้นต่อได้ไหม เห็นขึ้นก็ไม่ค่อยได้ก็พักลงทั้งเช้าเลยแบบนี้นะครับ แล้ว Gold Spot ล่ะ ซื้อได้เลยไหม แล้วจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ที่ควรจะขายออก เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยทางพื้นฐานกันด้วยนะครับ ว่าค่าเงินบาทแบบนี้ลงทุนได้ไหม เช้านี้สมาคมมีการปรับราคาขึ้นมา ห้าสิบ บาท ตอนช่วงเปิดตลาด เก้าโมงครึ่งครั้งเดียวนะครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าหกห้า ขายออก สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ และรับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ยังไม่มีการปรับเลยนะ นี่บายแล้วนะครับ ทองรูปพรรณนะครับ ขายออก สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท Gold Spot เคลื่อนที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าจุดห้า เหรียญเมื่อเช้านะครับ แล้วก็เริ่มพักลง แต่ก็ว่าน่าจะประมาณนี้แหละ เผลอๆก็ว่าจะขึ้นได้ด้วยเอานะ ค่าเงินบาท สามสิบสามจุดสองสอง โห ค่าเงินบาทนี่แกว่งมากนะครับ ระดับแบบเป็น สิบ ตังค์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ นี่ไง กองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ย เปิดต้นปีมานะ ซื้อเลย สี่จุดหกห้า ตัน โอ้โห เนี่ย เริ่มต้นปีซื้อก่อนนะครับ ถือครอง เก้าร้อยแปดสิบจุดสามหนึ่ง ตันนะครับ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อเข้านะครับผม คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ ตอน สองทุ่มสิบห้า ในส่วนของ เอ ดี พี นะครับ อันนี้เป็นคนทำโพลมานะครับ ตัวเลข Non-Farm Employment Change หรือการจ้างงานนะครับ ภาคเอกชนเนี่ย ตัวเลขเดิมอ่ะ ห้าแสนสามหมื่นสี่พัน ราย คาดการณ์ว่าการจ้างงานจะลดลงนะ นักเศรษฐศาสตร์เขาคาดการณ์ว่าจะออกมาจ้างงานที่ สี่แสนห้าพัน แบบนี้คาดการณ์ส่งผลบวกนะครับ ตอน สองทุ่มสิบห้า เราก็จะมีตัวเลขตอนช่วง สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ ในส่วนของ Final Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ในส่วนของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้ออันนี้จะเป็นภาคบริการนะครับ ก็คาดการณ์เท่าเดิม ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อย่างนี้คือคาดการณ์ทรงตัวไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่มีตัวเลขหนึ่งคือตอน สี่ทุ่มครึ่ง ในส่วนของ Crude Oil Inventory หรือสต็อกน้ำมันเนี่ย ตัวเลขเดิมติดลบ สามจุดหก million คาดการณ์ว่าจะติดลบลดลงระดับ สามจุดห้า million อย่างเงี้ย ถ้าเขาติดลบลดลงแสดงว่าความต้องการลดลงนะ อย่างนี้คาดการณ์ส่งผลลบนะครับ แล้วก็จะมีการเปิดเผย เขาเรียกว่าเปิดเผยรายงานการประชุมนะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minute เนี่ย ตัวนี้ตอนตีสอง อันนี้เป็นการประชุมที่เคย เคยเกิดมาแล้วนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นการเปิดเผยรายงานที่มากกว่าเดิมก็คืนนี้เดี๋ยวก็ดูกันนะช่วงตีสอง ข่าวใหม่ๆ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะมี ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ นโยบายเดิมที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลด คิว อี ก็ดี หรือการปรับอัตราดอกเบี้ยก็ดี คือที่พูดมาแต่ละอย่างนี้ลบทองทั้งนั้นเลยนะครับ บอกก่อนนะ จะส่งผลจริงๆเนี่ยไม่ใช่ช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงเดือนมีนา ฉะนั้นถ้าเราจะเทรดภายในวันระยะสั้นก็ก็ขออนุญาตแนะนำดูอะไรที่มันเปรียบเทียบในเชิงปริมาณมากกว่า ยกตัวอย่างกราฟก็ดี หรือตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญแบบนี้เมื่อคืนนะครับ ตอนสี่ทุ่มในส่วนของ ไอ เอส เอ็ม เนี่ย ตัวเนี้ยที่เขาเป็นคนทำเนี่ย Manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ย ตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับ ตัวเลขเดิม หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ออกมา ห้าสิบแปดจุดเจ็ด อันนี้บวกทองเลยนะครับ ถ้าใครเทรดอยู่จะเห็นว่าก่อนสี่ทุ่มเนี่ย ราคาฟาดฟันกันมาตั้งแต่ช่วงสองทุ่มแล้วนะครับ อยู่ข้างล่างดีๆ เด้งแบบแท่งปึ้งขึ้นมาเลย ไม่ใช่จากตัวเลขนะครับ เล่นกันก่อนนะครับเมื่อคืนเนี่ย ในส่วนของ Job Rate หรือ Job Opening ตัวนี้จะเป็นตัวเลขเปิดรับสมัครงาน อันเนี้ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า million พอเปิดรับสมัคร ตัวสมัครงานเนี่ยกลับลดลงนะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการจ้างงาน สิบจุดห้าหก million แบบนี้ ซึ่งถ้าดูจากหลายสำนักข่าวก็จะบอกว่าก็มีผลจากการเปิดรับสมัครงานที่มันน้อยกว่าตัวเลขเดิมอย่างนี้ ก็เลยส่งผลบวกต่อทอง ทองวิ่งก่อนนะครับ ก่อนข่าวด้วยนะครับ เทรดอยู่ เห็นทุกอย่างเลยเมื่อคืนนะครับ ในส่วนตัวเลขสุดท้ายเมื่อคืน ในส่วนของ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing Price เนี่ย หรือเป็นตัวภาคการผลิตนะครับ ตัวเลขเดิม แปดสิบสองจุดสี่ ออกมาจริงเนี่ยพี่ดูได้เลย หกสิบแปดจุดสอง อย่างเงี้ย คือเมื่อคืนตัวเลขก็บวกหมด แต่ว่าราคาเนี่ยขึ้นก่อนตัวเลขที่จะประกาศเรียบร้อย มีคนรู้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าน้องก๊อฟ มันมีอยู่แล้วครับพี่ บอกได้เลย มันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ใครเนี่ยไม่รู้นะครับ อันเนี้ย ข่าวหลักๆมีเพียงเท่านี้ ส่วนที่เราสามารถ ดูได้เลย เดี๋ยวนั้นพร้อมกันทั้งโลกเลยนะ คือตัวนี้ ทัสลิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ ที่เขาใส่กรอบไว้ให้เพราะว่าเขาเคลื่อนที่พฤติกรรมเดิมพี่เห็นไหมเป็น W นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นมาช่วงปลายด้านบนเวลาที่เขาพัก เขาจะพักมาครึ่งหนึ่งถึงต่ำกว่าเสมอเพื่อจบ pattern ของเขา ฉะนั้นถ้าเกิดเขาพักตัวลง คาดการบวกทองก่อนเลยนะครับ อันนี้คือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐครับ ก็เลยวัดตัวนี้ไว้ก็น่าจะลงมาประมาณเนี้ยแถวเนี้ย นะครับ ถ้าหล่นลงมาจริงก็ส่งผลบวกนะครับ อันนี้คือ Treasury Yield เหลือตามผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่พี่ๆได้ดูข่าวหลายๆที่มาที่เขาพูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้คือบอนด์หรือพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับ ตัวนี้ เขามีการปรับขึ้นเห็นไหมพอเราวัดด้วยสัดส่วนเราจะเห็นเลยว่าเขา test รับไง แล้วไม่หลุดแล้วเด้ง พอเด้งขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่านระดับแนวต้านเห็นไหมไม่หลุดรับสำคัญ เด้งขึ้นต้าน แสดงว่าตอนนี้ราคาจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ พอเคลื่อนที่ในกรอบเราค่อยมาวัดกันว่าเขาเคลื่อนที่เนี่ยครบ loop ของเขาหรือยัง หรือครบคลื่นของเขาหรือยัง อันนี้ก็ไม่ลงรายละเอียดนะครับ แต่เพียงจะเรียนว่าพอเราวัดด้วยสมการตัวเลขเขา test รับพี่เห็นไหมเขา test รับ แล้วเขาเริ่มเด้ง ถ้าเริ่มเด้งแบบนี้ส่งผลบวกต่อทองนะครับผม อันนี้คือพันธบัตร indicator ก็เริ่มปรับตัวขึ้นจากด้านล่างก็น่าจะส่งผลบวกอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นตัวแปรแต่ว่ามันบอกอะไรไม่ได้เลย นั่นคือ Dollar Index ก็วัดเป็นในชุดของ Harmonic ชุดนี้นะครับ เป็น X A B C D เนี่ยเพิ่มจาก C เนี่ยมาจำ D อีกแล้วนะอันนี้ จะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบบริเวณแนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผ่านไม่ได้ แล้วก็ไม่หลุดแนวรับสำคัญระดับ เก้าสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ด้วย ฉะนั้นตอนนี้ตลาดเคลื่อนที่เป็น sideway break ด้านบนลบทองหลุดกรอบด้านล่างบวกทอง ดูง่ายเท่านั้น แต่ตอนนี้เป็น sideway มันคาดการไม่ได้ไง อันเนี้ยไม่ได้ก็ข้ามไปเลย อันนี้จะเป็นส่วนของค่าเงินบาท ซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยมากๆเลยนะครับ คลิปก่อนๆ หรือเมื่อวานจะเป็นภาพที่เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะก็ก็จะมาวัดให้ดูว่าแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะรู้ภายในวันนะสำหรับคนที่เก็งค่าเงินบาทนะครับ อันเนี้ยมีนะคนที่ซื้อๆขายๆเกี่ยวกับคู่สกุลเงินหรือค่าเงินเนี่ย อันนี้จะเรียนว่าเราทำการวัดเป็น Fibonacci แบบ extension เขาขึ้นเขาไม่ผ่าน ตีสัก สามสิบสี่ บาทนะพี่ พอเขาไม่ผ่านเนี่ยชนกันระดับ สาม ครั้งแล้วก็พัก สิ่งที่พักเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าหล่นลงมาเป็นซิกแซกเห็นไหม ลงเด้งแล้วลงต่อชุดนี้ ฉะนั้นในตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ค่าบาทเท่าไหร่ สามสิบสามจุดหนึ่งเก้า ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะครับพี่ ก็ว่าช่วงสักสัก สามสี่โมงอ่ะ บาทชอบเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ พี่ดูเดมีไส้ทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ คือมันคาดการยากนะ แต่ถ้าให้ก๊อฟดูมุมมองส่วนตัวนะครับพี่ ก็ว่ามีแนวต้านอยู่ประมาณ สามสิบสามจุดสามสาม เนี่ย เบรกไหม ส่วนตัวมองไม่น่าเบรกนะ แต่ถ้าหากว่าบาทตอนนี้ สามสิบสามจุดหนึ่ง กว่าเนี่ย ก๊อฟว่ามันมันแข็งเร็วไปหน่อย ก็ว่ามันควรจะเป็นยื้อๆสัก ยี่สิบ กว่ามากกว่า ถ้าผ่านตรงนี้ไม่ได้ แล้วเขาพักตัวลง มีแนวรับสำคัญสำหรับค่าเงินบาท คือ สามสิบสองจุดเก้าแปด ตรงนี้ ระดับ ฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด ของชุดนี้นะครับ การวัดหาเป้าขึ้นชุดนี้ พี่จะเห็นเลยว่าก็มันใช้ได้ เพราะเขาก็ไม่หลุดเนี่ย เห็นไหม เพราะถ้ามันหลุดเนี่ยบาทจะแข็งเลยนะ แล้วจะส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งเลยทันทีนะครับ อันนี้ในเรื่องของค่าเงินบาท ใครดูเรื่องนำเข้าส่งออกก็ ถือว่าเอาไปประกอบการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับพี่ว่าตอนนี้ต้องล็อกบาทไหมอะไรเงี้ยครับ คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง วันนี้ก็จะทำให้ดูที่สั้นกว่าเดิมแนวรับแนวต้านมันก็จะแคบขึ้นพอแคบขึ้นคนที่จะเทรดเป็น day trade ทองคำแท่งเนี่ยพี่จะซื้อหน้าร้านหรือพี่จะซื้อออนไลน์ก็แล้วแต่ที่พี่เลือกได้เลยนะครับจะมีวิธีการคิดแบบนี้นะลากหนึ่งร้อยจากชุดพักนี้นะครับ ลากขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าตีฟิโบนัชชีแบบ extend นะแบบแบบยืด เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ราคาอยู่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าอู้ทำไมกราฟขึ้นมาห้าร้อยกว่านี่มันอ๋อราคาเริ่มขึ้นนี่โอ้เร็วจัง ให้ความสำคัญกับแนวต้านนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อันนี้เป็นต้าน ถ้าเกิดเขายืนได้เนี่ยจะมีแนวต้านถัดไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ก็ขออนุญาตเรียนแบบนี้ได้ไหมอันนี้คือพูดแบบคนซื้อคนขายนะพี่ไม่ได้มาพูดแบบนักวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะ ถ้าเราจะซื้อทองคำแท่งเราจะซื้อตามโซนแนวรับแบบนี้ สองหมื่นแปดพันสามร้อย กว่าแบบนี้แต่ก็ต้องดูนะเพราะเวลาที่เขามาแถวเนี้ยเขามักจะพักลงมาลึกฉะนั้นราคาที่มาใกล้ๆ สองหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ เนี่ยเอา สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย กว่าอะไรเงี้ยพี่ถ้าจะซื้อเนี่ยได้อยู่หรือคนที่จะ sell จะขายอะคือก็อยากให้ราคาที่เขาสูงกว่า สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ มากกว่าถ้าใครจะ sell จะขายนะคือมันอาจจะติดก็จริงนะถ้าเข้าแล้วถ้าเกิดเขาเด้งมันจะเด้งไม่สูงมากหรอกแต่เวลาที่เขาลงมันลงที่เราพอจะเล่น gap ออกได้อันนี้เป็นแนวรับที่ควรจะซื้อนะครับถ้าขึ้นมาโซน สองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ น้องก๊อฟแถวเนี้ยพี่ซื้อได้ไหมโอ้โหตอบไม่ได้นะคือตอบไม่ได้จริงๆนะก็ไม่ได้กวนนะแต่มันทำใจยากพี่พี่ดูเดี๋ยถ้าแนวโน้มเขาขึ้นแล้วบาทเอื้อเนี่ยพี่อาจจะได้ออกเนี่ยถ้าซื้อสักห้าร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยก๊อฟให้เลยต้านเนี่ยถ้าซื้อนี่ลุ้นเลยนะขึ้นมาสักหกร้อยกว่าต้องดูเดี๋ยวว่าส่วนต่างเราเท่าไหร่สามสิบบาทห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งถ้าเขามีแนวต้านขึ้นไปเนี่ยซื้อมันจะติดเอานะครับราคาที่ขึ้นมาโซนแนวต้านเนี่ยจะเหมาะกับใครรู้ไหมพี่เหมาะกับคนที่เขามีของอยู่แล้วแล้วก็จะขายมันไม่ใช่ราคาซื้อตามหรือคนที่ต้องการทำสถานะ sell สถานะขายอันนี้แล้วแต่ชอบนะอันนี้ไม่ค่อยเชียร์สาย sell สาย short เท่าไหร่นะครับทองคำแท่งเนี่ยมันแก้ยากไงมันเหนื่อยอะคราวนี้รู้แล้วนะอันนี้เป็นแนวรับส่วนนี้เป็นแนวต้านนะครับอันนี้เป็นทองคำแท่งเก้าหกห้านะครับถูกก็ซื้อพี่แค่นั้นเองนะครับอย่าไล่ซื้อในช่วงปลายๆราคาแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยราคาอย่างเงี้ยราคาแบบเนี้ยแล้วซื้อเลยอย่างเงี้ยอันนี้จะเหนื่อยนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของกลุ่มร้านทองคนนี้ลงทุนทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โฟร์ไนน์ อะไรพวกเนี้ยครับให้ความสำคัญกับแนวรับ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาทถ้าหล่นลงมาโซนนี้จะเสี่ยงซื้อก็ได้อยู่ถ้าเกิดเขาหลุดลงมาแบบอย่างเงี้ยพี่ค่อยรับเพิ่ม สองหมื่นเก้าพันแปดสิบ บาทแต่ถ้าหลุดอันเนี้ยเริ่มไม่ควรละต้องถึงจังหวะที่ไม่ควรจะรับเพิ่มละอาจจำเป็นจะต้อง ปิดสถานะออกไปหรือต้องคัดขาดทุนนะพูดง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าใครมองว่ารับความเสี่ยงได้งั้นพี่ถือเลยครับ เท่านั้นเอง ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ถ้าขึ้นมาโซนนี้มีกำไรก็แนะนำทยอยปิดขายมากกว่าจะมาไล่ซื้อราคาแบบอย่างนี้นะครับ ถ้ายืนได้ต้านถัดไปที่มีโอกาสจะถึงก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า บาท แนวต้านก็จะมี สอง ราคานี้สำหรับ โฟร์ไนน์ หรือ เก้าสี่ ตัวเปอร์เซ็นต์นะฮะ คราวนี้กลับมาดูในกลุ่มพี่ๆที่ลงทุนในส่วนของ Gold Future จี เอฟ อะพูดง่ายๆ ที่หมดอายุสิ้นเดือนกุมภานะครับ วิธีการวัดนี้เป็นการวัดแบบ projection วัดหาความยาวที่เขากำลังขึ้นมาอยู่เนี่ย พี่ซื้อแล้วจะขายราคาไหนดี งั้นดูเลยนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ ตลาดกำลังจะเปิดนะฮะ ตอนนี้แต่ยังไม่เปิดนะกำลังจะเปิดแล้วนะ ในช่วงบ่าย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ บาท ถ้าขึ้นมาโซนเนี้ย มันไม่ใช่ราคาที่ควรจะซื้อตาม มันเป็นราคาที่ถ้ามีกำไรน่าจะปิด หรือใครจะทำสถานะ short อะไรพวกนี้ครับ ถ้าใครเข้าแล้วแล้วมันเกิดเด้งแบบนี้ทำได้อย่างเดียวคือต้องทนนะ ถ้าถึงต้านถัดไปเนี่ยเขาไปไม่ถึงเนี่ย เวลาที่เขาพักลงมาเขายื้อๆเวลาลงมันจะลงแบบนี้เลย อันนี้ผมแชร์ไอเดียนะ ผมไม่เชียร์นะ ขออนุญาตเรียนก่อน เพราะส่วนตัวชอบซื้อ ชอบซื้อถูก แพงๆก็ขายได้นอนด้วย เพราะทองมันแรงครับ แนวต้านถัดไป สองหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยก็มีสองต้านเนี้ยที่ถ้ามีกำไรน่าจะปิดมากกว่า ให้ความสำคัญกับแนวรับ Gold Future Series G นะครับหมดอายุสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้อยู่ หกร้อยสามสิบ ถ้าหล่นลงมาโซนเนี้ยก็ว่าจริงๆเป็นเป็นราคาที่น่าซื้อมากกว่า ถ้าหลุดจะมีแนวรับถัดไป สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาที่ชอบนะครับ ถ้าใครจะวัดแล้วอยากได้ราคาที่สั้นกว่านี้พี่ต้องย่อย time frame อันนี้มันเป็นแนวรับและแนวต้านที่สำคัญเวลาที่ test นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ จี โอ คนที่เทรด จี โอ อยู่ในตลาด อย่างแรกเลยวิธีการวัดชุดนี้เราทำการวัดแบบ retest นะครับ เราจะเห็นเลยว่าการวัดชุดนี้เขาหล่นลงมา test ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยพี่เห็นไหมฮะก็เลยใส่กรอบไว้ให้เขาเคยมา test เนี่ยพี่เห็นไหม test test แล้วหลุดหลุดเลยนะหลุดหลุดลุ่ยเลยเนี่ยแล้วเด้งพอเริ่มยืนได้จากราคานี้เขาไปเลยครับ ตรงนี้เคยหลุดเคยหลุดมาอยู่สองรอบ แล้วก็ไม่เคยหลุดอีกเลย ฉะนั้นหล่นลงมาแถวนี้จริงๆควรเสี่ยงซื้อ แถวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด แต่มันผ่านไปแล้วไง test แล้วเด้งสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันตอนนี้คือ อันนี้คือแท่งละหนึ่งวัน ถ้าจะเทรดสั้นโซน หนึ่งพันแปดร้อยสอง แบบนี้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญ พี่เห็นไหม test มีหลุดด้วยนะ แต่ไม่ลึกเพราะจุดต่ำเขาเริ่มยกเห็นไหมราคารับถัดไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ไม่ถึง ฉะนั้นเวลาหล่นลงมาโซน หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆเนี่ยทำได้อย่างเดียวคือเป็นราคาที่เสี่ยงซื้อไหมเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวดูตามหน้างาน ถ้าขึ้นมาได้มีแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด นะครับ ในตอนนี้ ก็นี้เป็นแนวต้านที่สำคัญ เป็นแนวต้านที่เป็นราคาโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม เป็นราคาโซนที่ไม่น่าจะซื้อตาม เป็นราคาเป็นโซนที่ควรจะปิดทำกำไร เอาเงินเก็บเข้ากระเป๋ามากกว่า ในโซนนี้กันเนี่ย ดูดูอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงซื้ออันนี้ไม่ห้ามนะ ผมไม่เคยห้ามใครทั้งนั้นนะครับ เอาที่ชอบ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีแนวคิดไม่เหมือนกัน แล้วเราก็อย่าบังอาจไปแนะนำเขาว่า ตรงเนี้ยซื้อเลยขายเลยแบบเนี้ย ถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ย มันจะคุยกันยากนะครับ ก็พูดถึงว่ามันเป็นแนวรับตรงนี้และเป็นแนวต้าน ซึ่งมันมีความเสี่ยงแบบนี้ ชอบไหม ถ้าชอบตัดสินใจได้เลยครับผม คราวนี้กลับมาในส่วนของ XAU อันเนี้ยคนถามเยอะมาก XAU ตอนนี้ราคาอยู่โซน หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เดี๋ยวให้ดูทั้งชุดก่อน วิธีการคิดลากความสูงชุดนี้พัก test รับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า low สุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แล้วเด้งเลย แล้วเด้งขึ้นแรงด้วย ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ใช่ไหมครับ บริบทของเขาในการดูชุดนี้คือเขามีการพักจากโซนนี้ พี่ดูนะ เขาเคยพักลงมาเนี่ยโซนเนี้ยจะซื้อไหมอ่ะ เพราะเขาเคยขึ้นอยู่รอบหนึ่งช่วงลอยกระทง ก่อนลอยกระทงเนี่ย วิ่งตาหูตาเหลือก วิ่งตาแตกเลย ตรงเนี้ยครับขึ้นแล้วไปไม่ได้มันครบด้วยเงื่อนไขเขาก็ทิ้งนะครับ ไปดูคลิปช่วงช่วงลอยกระทงก็ว่าก็น่าจะอธิบายใน pattern พวกนี้เอาไว้ pattern พวกนี้มันเกิดซ้ำขออนุญาตเรียนไว้อย่างนี้นะครับ ฉะนั้นโซนนี้ถ้าขึ้นมาสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เนี่ย ถ้าใครจะสะสมขายสะสม sell นะครับ สะสม short ขอพิจารณาให้ดีตรงนี้ ถ้าเข้าก็ต้องกัดฟันอ่ะ มันต้องถือ เพราะการที่เขาไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เงี้ย ส่วนตัวนะ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวครับนะพี่ indicator ปรับตัวลงนะ แบบนี้นะ แต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ไม่ได้ลงด้วยเท่าไหร่ ส่วนตัวก็มองว่าเหมือนเขายังขึ้นไม่จบ เหมือนยังขึ้นได้อยู่ แต่ว่าโซนเนี้ย ถ้าขึ้นมากำไรต้องต้องไม่ถือแล้วนะครับ เท่านั้นเอง มีแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด และ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ไม่น่าเกินอ่ะ ไม่น่าเกินเนี้ยนะครับ ถ้าชอบซื้อก็ซื้อตามโซนแนวรับแบบนี้ ถ้าโซนแนวนี้เป็นเป็นโซนที่ควรจะขายหรือใครถือซื้อมานะครับ ก็แถวนี้ควรจะปิดทำกำไรมากกว่า คราวนี้เรามาย่อย time frame เราจะเห็นอะไรที่มันมากขึ้น นั่นคือความสูงบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยลอยกระทงเควียงโคมคาม เนี่ยวิ่งลงเป็น impulse เลย เป็น bearish impulsive ลงเป็นเทรนด์ไงหรือลงแบบ motif ด้วยอันเนี้ย คราวนี้เขาขึ้นวิธีการวัดแบบชาวบ้านชาวบ้านอะเอาแบบเอาไปหัดทำได้เองนะพี่เราก็ลากหนึ่งร้อยข้างบนศูนย์ข้างล่างลากขึ้นมาเนี่ย พี่จะเห็นว่าความสูงก็เริ่มสูงขึ้นเห็นไหม แต่เวลาขึ้นมาชนต้านอะไรแบบนี้เนี่ยต้านแบบนี้พี่ดูได้เลยเวลาชนต้านตามเส้นเนี่ยเวลาพักแรงเนี่ยแรงแรงมากเนี่ยเวลาชนพี่เห็นไหม เวลาชนทีเนี่ยมัน test ที่มัน test เอารับแบบแบบลึกเลยนะพี่ดู อันนี้ในเรื่องของพฤติกรรมนะจุดต่ำเริ่มยกถ้าจุดต่ำยกแสดงว่าราคาหล่นลงมาแล้วมีการเด้ง ตอนนี้เท่าไหร่สิบสามใช่ไหม ต้านอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ส่วนตัวส่วนตัวนะครับพี่ก็มองว่า ก็มองโซนนี้โซนไม่น่าไม่น่าซื้อตาม มุมมองส่วนตัวมองว่าถ้าขึ้นมาแล้วสะสมขายน่าจะดีกว่า เพราะว่าจุดที่มันควรจะซื้อมันไม่ควรจะไล่ซื้อมันควรจะไปซื้ออย่างเงี้ย หนึ่งพันแปดร้อย อย่างเงี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ อันเนี้ยเขาเรียกโซนซื้อไอ้ที่น่าจะเสี่ยงซื้ออันเนี้ยคือควรจะปิดทำกำไรหรือสะสมสถานะขายมากกว่าพี่ดู indicator วิ่งใช้เพดานเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นมาได้ประมาณเนี้ยก็ว่ายังขึ้นได้แต่ว่า มันน่ากลัว ตรงเนี้ยถ้ามีก็ปิดทำกำไรน่าจะเหมาะกว่าเอาที่ชอบนะครับพอก็เห็นแบบไหนด้วยประสบการณ์การเทรดด้วยชั่วโมงบินก็เห็นแบบนี้นะครับก็ลอง ฟังแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองนะเพราะสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมความชอบก็ไม่เหมือนกันจบแล้วนะครับสำหรับคลิปช่วงบ่ายนี้แล้วหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านทางห้องนักลงทุนผ่านทาง YouTube และผ่านทาง Facebook ด้วยใครที่ดูผ่านทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยคนที่ดูผ่านทาง Facebook ก็รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ